นดอด นดอด ข่อยอดิศักดิ์ ธานีเนียมนะ พ่อข่อยลาวเขียนพินัยกรรมไว้ เข้าใจไหม <coughs> แล้วมันมีอาจารย์ไม่ล่ม เข้าใจไหม อยู่ในเล่มนี้เนี่ย มีอาจารย์ไม่ล่มแล้วที่นี่เนี่ย อีประคอง ธานิกุล ปิยพร ธานีเนียม บักสอนทอง ธานีเนียม สมุดบัญชีเงินฝากตะกี้
เราเอาขึ้นมา <coughs> เรียกหาเลยก่อน พอดีข่อยบอกว่า ข่อยออกมาแต่ข่อยบ่ได้ดิบบ่ได้ดี ข่อยหนีลงปักษ์ใต้ ไปเป็นมือปืนซะดีกว่า ยิงหัวคนนะ แล้ววันนี้ข่อยเตะปากลูกหนี้สามเทื่อ ยืมเงินข่อย 290,000 เข้าใจไหม แล้วบ่อยากจ่ายข่อย มีพยานประจักษ์ ข่อยแชร์ไปหลายแล้ว เข้าใจไหม เด้อ อันนี้ข่อยแชร์ไปโรงเรียนมันกวย แล้วที่นี่ไปไล่จับตั้งแต่การโกงของข่อย
ตั้งแต่อันเฮ็ดต้นเงินกับเขาบักสกาย บักจักรินทร์ เจริญเพ็ง บักอุเทน พรหมยาลี แล้วก็เรื่องลงปลา แล้วที่เจ้าสิมักไปไล่เรื่องยาบ้าข่อยได้เกณฑ์น่ะ ที่ว่าพ่อลูกระเบิดน่ะ เจ้าไล่เอานะ เดี๋ยวข่อยไปอาบน้ำแล้ว เข้าใจไหม พอดีมันขู่ข่อยเรื่อยๆนะ ว่าเดี๋ยวข่อยไปติดคุก ข่อยเข้าไปแท้นะ หัวหน้าง่อยกุดจิก นามสกุลวลิต ง่อยกุดจิก เข้าใจไหม แค่นั้นละ แล้วก็มาเป็นพยาน จับแบบสดๆ ดึงปืนออกมาเลย อยู่เยื้องๆบ้านข่อย หลัง 27 บ้านเอื้ออาทร จับยาบ้า
เด้อ แต่ว่ามันมี
ทหารพรานขายไข่ อยู่ตลาดบายพาสเก่า
เด้อ ไล่ให้แน่เด้อ บ่อยากติดคุกอีก เด้อ